คุณผู้ชมคะตอนนี้กระแสรักโลกมาแรงมากๆนะคะ หลายๆ คนมีการปรับตัวลดการใช้พลาสติกลง หรือว่ามีการนำมาใช้ซ้ำมากขึ้นค่ะ ตามหลัก สาม อาร์ นั่นก็คือ reduce reuse recycle ซึ่งบริษัทปตทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ก็รณรงค์ด้วยเช่นกันค่ะ
โดยภายหลังที่ โอ อาร์ ได้ดำเนินโครงการ คาเฟ่ อเมซอน for Earth ผ่านสาขากว่า สามพัน สาขาทั่วประเทศค่ะ ด้วยการลดราคา ห้า บาท เมื่อลูกค้านำแก้วมาซื้อเครื่องดื่มเย็นหรือปั่น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงก่อนสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต้องงดการรับแก้วชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถลดการใช้แก้วพลาสติกได้มากกว่า สามสิบเอ็ด ล้านใบเลยทีเดียวค่ะ
และตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนได้เปิดรับแก้วน้ำเหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่ต้องเป็นแก้วน้ำที่ทำความสะอาดมาแล้วเท่านั้นค่ะ